สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ที่ลำปางเงียบจังเลยไม่มีลูกค้าไม่กี่ราย ตอนนี้ว่างๆจะมาบอกวิธีลับกรรไกรครับกรรไกรมันไม่คมนะครับ จะมาบอกวิธีลับกรรไกรกรรไกรมันไม่คมนะครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ มันไม่คมเลยนะครับ นี่ครับใช้ผ้าใช้กระดาษทราย แต่นี่มันเป็นชนิดผ้านะครับ ดึงมาอย่างนี้เลยนะครับ ดึงมาอย่างนี้นะครับ วางตำแหน่งกระดาษทรายให้มันได้ระดับนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาลงอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องทำตามแนว slope ของมันนี้นะครับ นี่นะครับทำตามแนว slope ของมันนี้นะครับ ก็ถูอย่างนี้เลยนะครับ ถูอย่างนี้เลยนะครับ ถูลงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ถูลงอย่างนี้เลยนะครับ เอาอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ เอาอย่างนี้ไม่ถูกครับ ต้องปัดลงอย่างนี้นะครับ ปัดลงเฉียงๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ปัดลงอย่างนี้เลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปัดลงอย่างนี้นะครับ เอาวางให้ได้ระดับตรงนี้นะครับ นะครับ สังเกตดูนะฮะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้ปัดลงอย่างนี้เลย นะครับ ปัดลงอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ผมมาวางตรงเหล็กสำขานะครับ ปัดลงอย่างนี้เลยนะครับ ทำหลายๆครั้งนะครับ เอาจนมันบางมากครับ นะครับทำอย่างนี้เลยนะครับ ปาดเฉียงๆอย่างนี้นะครับ เอามาอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะครับ เอาเฉียงๆอย่างนี้นะครับ เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับเฉียงๆอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้ก็จะคมนะครับนี่รับรองคมแล้วนะครับ นี่นะครับ จะตัดให้ดูครับแป๊บเดียวนะครับ ตัดกระดาษให้ดูนะครับ คมมากๆเลยนะครับ ครับ ปัญหาถ้าว่ามันฝืดไปนะครับ มันฝืดไปให้ทุบตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้มันจะมีหัวจะมีแหวนอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ฝั่งตรงหัว แต่ตรงนี้มันมีแหวนนะครับ เราให้ทุบตรงนี้นะครับ ถ้าจะให้มัน ถ้ามันหลวมตรงนี้มันฝืดอยู่นะครับ ถ้าฝืดให้ทุบตรงนี้นะครับ วางกระเหล็กสำขาเนี่ยทำอย่างนี้เลยนะครับ ทุบเลยนะครับ ทุบบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะหลวมทันทีนะ ทุบสองด้านก็ได้นะครับ ด้านนี้ ตอนนี้หลวมแล้วนะครับ ถ้ามันหลวมเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งที่เราไม่ต้องไปใช้แรงเยอะนะครับ ครับ แต่ว่าถ้ามันหลวมมากๆจะให้มันกระชับขึ้นมาก็เอาทุบตรงนี้นะครับ นี่นะครับเอาค้อนทุบตรงนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยถ้าจะมีแหวนรองไว้นี่ทุบตรงหัวนี่เลยนะครับ ทุบเข้าไปเลย ตอนนี้ฝืดมากๆแล้วครับฝืดมากๆแล้วครับ อันนี้สาธิตให้ดูนะครับฝืดมากตอนนี้ใช้ไม่ได้ครับมันฝืดเกินทำให้เปลืองข้อ เราต้องทุบตรงนี้นะครับ ทั้งสองฝั่ง ฝืดอยู่ครับฝืดอยู่ต้องทุบตรงนี้ ตอนนี้หลวมแล้วครับพอดีแล้วนะครับ พอดีแล้วนะครับ อันนี้ รับกรรไกรไปเสร็จแล้วตอนนี้มารับอันนี้นะครับ มารับเหล็กเซาะนะครับเหล็กเซาะอย่างนี้นะครับ วิธีรับกันอย่างนี้นะครับเอาหินนี่จุ่มน้ำเปียกนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอา สังเกตดูว่าคมมันจะ slope อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะ slope อย่างนี้แล้วก็เอาเนี่ยวางตามแนวนี้นะครับ วางตามแนวหินนี่นะครับนี่นะครับ แล้วเราก็ถูถูอย่างนี้ครับ ถูถูถูอย่างนี้ครับถูไปสักหลายๆครั้งฮะ แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับถูอย่างนี้นะครับ วางให้มันได้แนวเดิมของมันนะครับ เนี่ยถูอย่างนี้เลยนะครับ ถูอย่างนี้เลย ทั้งสองอย่างทั้งสองข้างฮะแค่นี้มันก็คมแล้วนะครับสำหรับช่างมือใหม่ที่ไม่รู้วิธีการลับเหล็กเซาะนะครับ อันนี้ก็เสร็จไปหนึ่งอย่างนะครับ แล้วต่อไปจะ ลับมีดนะครับ นี่ก็คือมีดที่ผมใช้ประจำนะครับทำด้วย ใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับวิธีทำก็ทำอย่างนี้นะครับ จุ่มน้ำด้วยนะครับ วางอย่างนี้นะครับวางอย่างนี้นะครับ วางให้ได้ระดับอย่างนี้นะฮะยกนิดหน่อยนะครับอย่ายกสูงนะถ้ายกสูงคมมันจะหนาครับต้องเอาให้มันแนบๆติดกับพื้นนะครับ แนบๆติด กับไอ้พื้นของอันนี้นะครับ อย่ายกสูงนะครับถ้ายกสูงไม่คมนะครับ นี่นะครับทำอย่างนี้นะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่พอดีตัวนี้มันด้านหยาบมันไม่ค่อยคมต้องด้านละเอียดนะแต่พอดีตัวนี้มันเสียทรงแล้วนะครับ มันไม่เรียบครับเพราะว่าผมเอามาจากบ้านนะครับ วันนี้ ทำก็ทำอย่างนี้นะครับวางให้เรียบๆอย่างเงี้ยกดให้ตรงกลางนะครับอย่าไปกดด้านมุมนะฮะมุมซ้ายมุมขวานะครับกดนะกดเอานิ้วกดได้วางตรงกลางนี่นะครับ แล้วก็วางเข้าไปถูๆอย่างนี้นะครับห้ามยกสูงนะครับถ้ายกสูงคมมันจะหนามันจะไม่คม เอาต่ำๆไว้ก่อนนะครับนี่นะครับคือวิธี ลับมีดนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับมัน ถ้ามันไม่เข้าแล้วก็จุ่มน้ำนะครับเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับช่างเพื่อนช่างมือใหม่หรือใครที่ยังไม่รู้หรือว่าเป็นช่างมานานแล้วยังไม่รู้นะครับก็ทำอย่างนี้นะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม